หนึ่งคนครับ มาเลยครับ
นะครับ ก็ทำวันทยาวุธนะครับ เมื่อสั่งเรียบอาวุธก็อยู่ในท่าปกตินะครับ เพื่อดูแลความเรียบร้อยของนะครับลูกเสือนะครับ
ขอเรียนเชิญผู้กำกับแถวข้างหน้าเลยนะครับ ด้านนี้เลยครับ ด้านนี้เลยครับ ครับ ทุกชั้นนะครับ ทุกห้องทุกชั้นเลยนะครับ เฉพาะผู้ช่วยเท่านั้นที่ดูแลลูกเสือนะ
อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อท่านประธานในพิธีมาถึงผู้บังคับกองผสมดุริยางค์จะบรรเลงเพลงม้าโรงเรียนอัสสัมชัญลำปาง ลูกเสือทุกกองผสมทุกนายทุกหมู่เหล่าร้องเพลงด้วยเสียงที่ดังนะครับด้วยความภาคภูมิใจในการเป็นนักเรียนเป็นลูกเสือของโรงเรียนอัสสัมชัญลำปางนะครับ และก็ปฏิบัติด้วยความเข้มแข็ง ลูกเสือกองผสมตามระเบียบพัก
ตรงทำความเคารพประธานในพิธีตรงหน้าระวัง เรียกอาวุธ ตามระเบียบ พัก พนมมือ
ลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ลูกเสือ
ลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี รับคำกล่าวรายงานจากหัวหน้างานลูกเสือพระสัมพันธ์ขันธิกุล ขอกราบเรียนเชิญครับ
ลูกเสือ ตามระเบียบ พัก
เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารีในครั้งนี้ ในปีการศึกษาที่ผ่านมาการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ได้แบ่งตามประเภทต่างๆ ซึ่งมีกองลูกเสือสำรอง 18 กอง กองลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ 18 กอง กองลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ 18 กอง และกองลูกเสือวิสามัญ 1 กอง ผู้กำกับสำรอง 42 คน ผู้กำกับลูกเสือสามัญ 42 คน ผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ 36 คน และผู้กำกับลูกเสือวิสามัญ 4 คน ได้พัฒนาลูกเสือเนตรนารีให้มีพฤติกรรมอันพึงประสงค์ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และวัตถุประสงค์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ ให้เกิดทักษะชีวิต และนำกระบวนการไปใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งเสริมให้ลูกเสือเนตรนารีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ให้เกียรติผู้อื่น นอกจากนี้ยังฝึกทักษะความมีระเบียบวินัย อดทน สามัคคี บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ให้มีการพัฒนาทั้งร่างกาย จิตใจ และศีลธรรม บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนอัสสัมชัญลำปาง ให้เกียรติมอบธงประจำกองลูกเสือแต่ละประเภท พร้อมทั้งให้โอวาทและกล่าวเปิดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนอัสสัมชัญลำปางประจำปีการศึกษา 2559 เป็นลำดับต่อไปครับ
ลำดับต่อไปครับ และลำดับนี้นะครับ ลูกเสือสำรองจะได้ขึ้นรับธงจากผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน ขอเชิญครับ ลำดับต่อไปเป็นลูกเสือสามัญจะได้รับธงจากท่านผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน ลำดับต่อไปจะเป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และลูกเสือวิสามัญ ครับและในลำดับนี้นะครับผู้บังคับ
กอง ตรง แสดงรหัส ลูกเสือสำรองกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือ สำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน ลูกเสือสามัญสามัญรุ่นใหญ่วิสอง ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ มือลง
ลำดับนี้ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
เรียน ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ หัวหน้างานลูกเสือ ผู้กำกับลูกเสือ รองผู้กำกับลูกเสือ และลูกเสือเนตรนารี ที่เคารพทุกท่าน ตามที่ หัวหน้างานลูกเสือได้กล่าวรายงาน ว่าวันนี้เป็น วัน เริ่มการเรียนการสอน วิชาลูกเสือ ผมขอ ฝาก ให้กับคณะผู้กำกับ แล้วก็รองผู้กำกับทุกท่าน 4 เรื่อง ในวันนี้นะครับ ในกระบวนการลูกเสือนั้น เรามี 4 วิธี ในการอบรมลูกเสือ 4 วิธีหลักๆนั้นก็คือ 1. กระบวนการ กลุ่มนะครับลูกเสือเนตรนารี เราจะต้องฝึกให้เขาทำงาน เป็นทีมทำงานเป็นกลุ่ม จะต้องมีผู้นำ นั่นก็คือหัวหน้าหมู่ แล้วก็ผู้ตาม ก็คือ ลูกหมู่ทุกท่านนะครับ นั้นในกระบวนการแรกก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในกระบวนการ หรือวิธีการลูกเสือ ก็อยากจะให้ ลูกเสือแล้วก็เนตรนารี ได้ นำกระบวนการนี้มาใช้ในการ เรียนลูกเสือทุกๆครั้งนะครับ รวมถึงคณะผู้กำกับ รองผู้กำกับลูกเสือด้วย ให้เน้นย้ำเรื่องของการทำงานเป็นทีม เป็นผู้นำแล้วก็ผู้ตามที่ดี ครับ ในวิธีที่2เป็นการฝึกให้ทุกคน รู้จัก มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และก็พระมหากษัตริย์ครับ อันนี้ก็เป็น คุณธรรม 12 ประการที่ นักเรียนไทยหรือคนไทยพึงมีนะครับ ก็อยู่ในวิชาที่ เราได้สอนอยู่แล้วก็คือ moral นะครับ ก็อยากจะเน้นย้ำให้ผู้กำกับหรือรองผู้กำกับทุกๆท่านนะครับ ได้ ฝึก เน้นย้ำให้ลูกเสือเนตรนารีตระหนักถึง ความจงรักในสถาบันนะครับ ทั้งสถาบันของชาติ ศาสนาที่ ตนเคารพนับถือแล้วก็ สถาบันพระมหากษัตริย์ อันที่เป็นที่รักของพวกเรานะครับ ในวิธี ที่3ที่เราจะต้อง ฝึกให้กับนักเรียนได้ เรียนรู้นั่นก็คือ เรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์นะครับ การเป็นลูกเสือเนตรนารี เป้าประสงค์หลักอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ การทำประโยชน์ให้กับสังคม เพราะถ้า เราเรียนลูกเสือไปแล้ว เรียนเนตรนารีไปแล้ว แต่ว่า ไม่มี จิตวิญญาณของการบำเพ็ญประโยชน์ ก็ไม่มีค่าอะไรนะครับ นั้นการที่เราเป็นลูกเสือเป็นเนตรนารี เราจะต้องรู้จักบำเพ็ญประโยชน์ ให้กับสังคมให้กับสถาบันของเรา โดยเฉพาะ โรงเรียนของเรานะครับ ยังต้องการ คนที่มีน้ำใจดี คนที่มี จิตของการ จิตอาสาพัฒนาจิตอาสานะครับ เรื่องของการจิตอาสา นั้น จะสังเกตว่าโรงเรียนเรายังมี ขยะนะครับ ยังมีขยะ ยังมี สิ่งที่ ทำให้โรงเรียนเราดูไม่ดีนะครับ ฉะนั้นการที่เราได้เรียนวิชาลูกเสือเนตรนารี ก็จะช่วยปลูกฝังให้กับนักเรียนเรา ให้กับลูกเสือเนตรนารีเราได้รู้จักที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมของเรา ครับ ในวิธีการที่4นะครับ เรื่องของการ เป็นคนดีในสังคมนะครับ กระบวนการลูกเสือก็จะฝึกให้นักเรียนทุกคนได้เป็นคนดีนะครับ ดีทั้งใจนะครับ ดีทั้งกาย ดีทั้งวาจา แล้วก็ดีทั้งความคิดนะครับ ฉะนั้นใน 4 วิธีที่ได้พูดไปเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากให้กับคณะผู้กำกับลูกเสือ รองผู้กำกับลูกเสือ รวมถึงลูกเสือเนตรนารีทุกๆท่านได้ตระหนักแล้วก็นำไปปฏิบัติตลอดการเรียนวิชาลูกเสือเนตรนารี ทั้งปีการศึกษา 2559 นี้ครับ ท้ายที่สุดนี้ขอเจ้าองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเราเคารพบูชา โดยเฉพาะแม่พระอัสสัมชัญ ท่านนักบุญหลุยมารีกริยองเดอมงฟอร์ต ได้ปกปักรักษาให้ผู้กำกับลูกเสือ รองผู้กำกับลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารี ทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควร ผมขอเปิดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาลูกเสือเนตรนารี ประจำปีการศึกษา 2559 ณ บัดนี้ครับ
ลูกเสือ ตรง อัธยาวุธ เรียบอาวุธ ตามระเบียบ พัก
แต่งชุดมาตามนั้นจนกว่าจะมีประกาศว่าวันใดที่ไม่แต่งชุดลูกเสือนะครับ ไม่มีกิจกรรมลูกเสือ ขณะนี้ท่านผู้อำนวยการนะครับได้เดินตรวจเยี่ยมนะครับกองลูกเสือโรงเรียนอัสสัมชัญลำปาง นะครับ ให้เราในพิธีเปิดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารีนะครับและในลำดับนี้
ลูกเสือ ตรง กอง เลิก
ครับลูกเสือเนตรนารีขวาหันนะครับ ก็จะทำการแยกไปเรียนตามปกตินะครับ ตามสายชั้นของตัวเองนะครับครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับ แล้วก็ลูกเสือกองผสมทุกนายทุกคนนะครับที่ตั้งใจด้วยความเข้มแข็งนะครับปฏิบัติหน้าที่สมกับเป็นลูกเสือโรงเรียนอัสสัมชัญลำปางทุกคนเลยครับ
ช้างน้อย